น้องให้อะไร
ไหนเอ้า
ไม่ให้ มันตกมันมันอยู่ที่ดินแล้วก็ตกน้ำปลากินไม่ได้นะ
อะไรอ่ะ
มันอาหารปลาที่น้องโยนไปอยู่ที่ดินแล้ว
อ๋อกลัวมันเปื้อนน่ะเหรอ
ปลายังปลากินไปแล้วอ่ะ
ได้ไม่เป็นไรลูกลูกปลามันไม่ได้ต้องถึงขนาดนั้น
อ้าว เอา ไม่
เรียกเจ้าเต่าสิลูก
เต่ามันกินอาหารตก เต่ากินอาหารตกไม่
พ่อน้อยอยากไปให้กับ
เอ้าไม่กินนะ
ตรงนี้แหละลูกในร่มเนี่ยเออ
เต่าไม่กินอ่ะ
น้องอยากไปหาปลาสีครีมอ่ะ
เต่าไม่กินอ่ะ
มาหาวินนะ
พ่อน้อยอยากไปเล่นไปหาปลาสีครีมปลาที่มันดีปลาทอดอยากมาแล้ว
ก็น้องก็คว้างเดี๋ยวปลามันก็มาเอง
เต่าเข้าได้ไง
เอาพ่อโตแล้ว <laughs> เอาเข้าไป
ก็ข้าม
เดี๋ยวตกนะอ๋อเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่น
วินวิน
ยินถอยหลังออกมาเออ
ฉันต้องข้ามมาด้วย
มาเดี๋ยวพ่อเทให้หน่อย นี่ปลาปลามันจะได้มากินเยอะๆ
ไปร่วง ฮะ
เต่าขึ้นมาแล้ว
อ้าวเต่ามันอยากขึ้นมาหา พ่อเต่าตัวน้อยมันกิน
อุ้ย
อาหารปลาเลยตัวนั้นน่ะนั่นน่ะมันกินอาหารปลาโอ้
ใช่
โอ้ทำไมปลาตัวยักษ์
นี่ไงตัวใหญ่เนาะ
เนี่ย
ปากมันเป็นแผลนะเห็นไหม เอา
พ่อน้องอันนั้นไม่ใช่เต่าแน่ตัวเมื่อกี้นั่นน่ะ
ไม่ใช่เหรอ
กวางกินใบไม้อ่ะโอ้
อืม
กลัวมันกินใบไม้อ่ะ
เต่าเหรอ
ไม่ใช่ ปลา อะไร
ค่อยๆหย่อนไปลูก
เม็ดอะไรเม็ดลูกปลาเหรอ ใบไม้ลูกใบไม้
เศษ
ผมมีอะไรกินใบไม้
เศษไม้มั้ง
เต่า
นี่เจ้าเต่าตัวนี้มาแล้ว
เต่าตัวนั้นน่ะเหรอ
นี่
เฮ้ยโอ้นี่ไงมันคือเต่าสองตัวนี่ เต่าอีกตัวนึง
ตกลงมันเต่าหรือมันตะภาพนะ
เต่ามั้ง
ไม่รู้สิครับ โอ้โห
ตัวอะไรเนี่ย
เอเลี่ยน
เอเลี่ยน
ปลาเอเลี่ยนหนวดยาวๆเลย
ไม่ใช่ปลาเอเลี่ยน
ดูดิ
ปลากลายพันธุ์
ปลากายพันธุ์เหรอ ใช่หรอกลูกมันก็มีหนวด
น้องไม่อยากให้มาน่ากลัว
น่ากลัวเหรอลูก
มันอยากกินอาหารไปหมดแล้ว